อ้าวสวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีต้นปีด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านนะฮะมาแล้วครับแคปตัวเตี้ยปียี่สิบเอ็ดผ่อน เก้าพัน ออกรถศูนย์บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถใหม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล พิเศษมากๆสำหรับคลิปนี้มีแค่คันเดียวนะฮะมาก่อนได้เลือกก่อนและได้รถปีใหม่ด้วยใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยศูนย์บาทแค่นั้นคือจบเลยทุกอาชีพทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะฮะคลิปนี้ครับเอาเจ้าคันนี้ไปก่อนเลย Mitsubishi Triton นะฮะ สองจุดห้า GLX นะครับตัวนี้เนี่ยคือเป็น cab ฮะ Mega Cab นะครับชื่อมันเรียกเท่นะถ้าเกิดเรียกกันแบบภาษาทางการเรียกว่า Mega Cab นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะเท่ากับว่าตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสีขาวเดิมโรงงาน ไม่มีชนนงชนหนักอะไรทั้งสิ้นครับและก็ไม่มีจมนงจมน้ำตัดหัวตัดเครื่องตัดหางไม่มี ถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะฮะ คุณป้าถามตามมียายมาตาสีตาสาเมียเมียน้อยกิ๊กลูกหรือว่าจะเป็นญาติทางเมียหรือว่าจะเป็นญาติทางพ่อบอกแบบนี้ได้เลยครับ วารันตีศูนย์เหลืออีกห้าปีหนึ่งแสนโล บอกแบบนี้ได้เลยทันที หล่ออยู่แล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับรถไม่ต้องแต่งเติมอะไรให้มันแบบจุกจิกมากคือมันสวยในตาม standard แล้วก็เป็นตัว step ของรถตัวเตี้ย cab แบบนี้อยู่แล้วนะฮะมาดูตัวเครื่องยนต์บ้างนะครับ มิตซูนะส่วนใหญ่อะคนไม่กล้าซื้อกันเพราะว่ากลัวเครื่องพัง เดี๋ยวเราลองมาดูว่าคันนี้กำลังอัดเป็นยังไงนะฮะ สำหรับตัวเตี้ยเนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรยังไม่มีนะครับ จะมีเป็นตัวสูงนะที่เป็น สองจุดสี่ ถ้าเกิดตัวเตี้ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือว่าเมกาแคปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า อย่างแรกเลยนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนได้เลยว่ามีเสียงผิดเพี้ยนผิดแปลกผิดปกติจาก ของ ธรรมดาหรือไม่นะครับ คอมมันเร็วฮะ ดี ดี ไอ นะครับ ตัวพัดลมนะฮะสายพานไดสตาร์ทจุดระเบิด นะครับกรองอากาศนี่ก็คือลูกใหม่เลยนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ย เป็นตัวแบตเตอรี่ติดรถนะครับ ซึ่งรายละเอียดในเรื่องของความสะอาดเนี่ย สุดยอดฮะอันนี้นะครับและตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวท่อดูดลมเข้าไปในกรองอากาศอีกทีหนึ่ง ดีมากครับหม้อลมเบรกแล้วก็ตัวระบบกล่อง เอ บี เอส นะฮะมีติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหันว่านะ ส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าเราได้มีการคาดคะเนแล้วก็วัดจาก ส่วนคำถามส่วนใหญ่ที่คุณลูกค้าให้คำตอบมาว่ามิตซูเนี่ยถ้าเกิดเราลองนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่จะอยู่ลำดับที่สามและสี่ เพราะนั้นหลายคนเนี่ยจะมีข้อกำลังหาและความกังวลเกี่ยวกับการตั้งคำถามว่าเครื่องมันจะมีปัญหาหรือไม่ เพราะนั้นก่อนที่เราจะซื้อเราเช็คแบบนี้ได้เลยนะครับในหนึ่งสถานีเราสามารถดูตัวรถได้หลายจุดนี่ฮะ ดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยครับไม่ใช่เรื่องยาก ถามว่าดึงสำหรับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะดูตัวกำลังอัด เพื่อที่ว่าเราจะดูตัวกำลังอัด ถ้าเกิดกำลังอัดเสียหรือว่ากำลังอัดมีปัญหามันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันและไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมัน นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือง่ายๆหรือไม่งั้นครับมือเรานี่อุ่งไว้ได้เลย อุ่งแบบนี้ไว้ได้เลย แล้วเราก็แบมามันมีคราบอะไรไหมมีคราบดำๆไหมไม่มีนะฮะมืออันขาวจั๊วนะครับนี่แหละนะในเรื่องของการดูตัวรถจุดหนึ่งนะครับ สามารถวัดดูแบบนี้ได้เลยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่สำหรับอย่างบางคนที่เขาอาจจะไม่มีข้อมูลมาตรงนี้เดี๋ยวอันก็จะมายืนอยู่ข้างๆนี่แหละนะฮะมายืนคอยให้คำแนะนำให้ไม่ต้องห่วงนะครับอันรับประกันเครื่องเกียร์อยู่แล้วหกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลแล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีมาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สำหรับจุดเด่นเลยนะฮะนั่นคือแก้มนะครับมันจะมีช่วงความโค้งเว้าที่ค่อนข้างจะคมและก็มนนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว All New Triton ตรงนี้เนี่ยถามว่าสวยไหมสวยนะฮะ สำหรับคนที่เป็นสาวกนะครับรถกระบะแคปหรือว่าสี่ประตูต้องการแต่งทรงแต่งซิ่งแบบนี้คือจบเลยและทรงอย่างดีทรงมาอย่างดีนะครับเราทำให้ทรงรถเนี่ยมันมาแบบนี้ทรงมันดีมาก ที่เหลือฮะเราควรที่ต้องจัด fitment ตัวรถให้มัน balance นะครับไม่เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปซึ่งออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะแม็กครับแวล ห้าก้านห้ารูเป็นงานแวนซ่านะครับยางคู่หน้าสองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดปีสองพันยี่สิบสองข้างหน้านี่สามนิ้วสอดกำลังเสียวเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้กำลังเสียวเลยกำลังได้ที่ได้เข็นเลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ ตัวกระจกมองข้างนี่ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับไล่ขึ้นมาเนี่ยจากคานหน้าเนี่ยหรือว่าจากตะเข็บด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวเสาค้ำ เอ เสาค้ำท้ายกระจกทุกบานบานเล็กบานใหญ่เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกหรือว่ากระจกแตกนะฮะแล้วก็จะมีการติดฟิล์มเป็นตัวเบอร์ทึบถ้าเกิดไม่ชอบเบอร์นี้ก็สามารถเลือกเบอร์อื่นได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันก็มีในเรื่องตัวข้อมูลหลายอย่างให้เราได้ดูกันแบบโดยเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดอย่างนับแบบหลักๆใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับออกรถศูนย์บาทมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะดูภายในกันหน่อยดีกว่า สำหรับตัวเนี่ยแคปตัวเตี้ยนะฮะแคปสามารถเปิดได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันจะถามคำถามปราบเซียนเลยนะครับแล้วก็หลายท่านไม่เคยรู้รายละเอียดตรงนี้นะนี่คือเรื่องจริงนะฮะอย่างถ้าเกิดเราเป็นแบบประชาชนคนธรรมดาหรือว่าเราเป็นผู้คนทั่วไปที่ไม่ได้มีการดูรายละเอียดของไททันมาดูจากในคลิปนี้ซื้อคันนี้ได้เลยเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลแอร์แบ็กคู่หน้าเครื่องเล่นเดิม ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม แอร์อนาล็อก นะฮะแล้วก็พวงมาลัยให้มาเป็นแบบ multifunction นะครับกระจกไฟฟ้าพับมองข้างไฟฟ้า central lock เป็นแบบ automatic แล้วก็เบาะผ้าสีดำตัดกับสี เทาโอ้สวยกริบนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเพจนะ เพจของ Mitsubishi จะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะที่เป็นสติกเกอร์เนี่ยนะครับเพจของ Mitsubishi จะอยู่ตรงนี้ เป็นสติกเกอร์เนี่ยกลัวว่ามันจะหลุดจะลอกหรือเปล่าแบบนี้คือมันสามารถคาดได้อย่างหนึ่งครับถ้าเกิดอย่างบางคันเนี่ยสติกเกอร์เพจตรงเนี้ยไม่มีมันก็ต้องมาดูแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงไม่มันไม่มีเป็นตัวสติกเกอร์เพจแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดนับกันตามแผนมาตรฐานจากโรงงานเนี่ยตรงนี้คือการติดตั้งที่มันเลยเหลือระดับน้ำเลยเหนือระดับน้ำนะฮะแต่ส่วนใหญ่คนก็จะเคืองกันเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแค่สติกเกอร์นะมันไม่ใช่เป็นตัวเพจเหมือนกับรถรุ่นอื่นนะครับส่วนสำหรับล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวสิบครึ่งยางสองห้าห้าห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะฮะข้างหลังนี่ก็สองนิ้วสอดนะฮะกำลังฟิตเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเด็กๆมหาลัยศรีปทุมเนี่ยก็กำลังฟิตเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์นะฮะมันจะมีความขุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่าการลื่นนะ สำหรับตรงนี้คือการลื่นนะครับแม็กไลเนอร์ถ้าเกิดออกมาเป็นแบบนี้นะครับตะขอกงตะขอเกี่ยวอะไรพวกนี้ครบหมดนะฮะไว้ร้อยชงร้อยเชือกใส่ทรงใส่โซ่ว่ากันไปแล้วก็ด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิม รถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนดับฝาท้ายสวยนะเพราะว่ามันเป็นโครเมียมอันใหญ่และตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบรกตรงที่สามนะฮะโลโก้บอกถึงตัวรุ่นย่อยอันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ นี่คือ Mitsubishi Triton สองจุดห้า Mega Cab มะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ พี่ๆ อ้าว รออะไรกันอยู่แล้วฮะ จองกันเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะฮะ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ราคาเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้จบแบบสวยๆหน่อย คันนี้เราตั้งราคาขายไว้เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดสนใจ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง มีแค่คันเดียวนะตอนนี้ และไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า เพราะนั้นคว้าไว้ก่อนนี่คือสิทธิที่เราจะได้เป็นเจ้าของคนแรกๆนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาจอง สามร้อย พอ จัดโอนหมื่นหนึ่งฟรีให้ ขับฟรีอีก สาม เดือน ถ้าเกิดไม่ได้ สาม เดือนก็มี สี่สิบห้า วัน ภาษีและพรบประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะบวกเพิ่มในยอดจัดได้เลย ย้ำนะฮะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนเดือนละ เก้าพัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถใช้เงิน ศูนย์ บาท ใช้เอกสารบัตรประชาชนใบเดียว ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัด เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้าน รอรับสายอยู่นะครับ รอเขียนใบจองพี่ๆอยู่นะฮะ สนใจไงรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ยังไงใครชอบถูกใจไงก็รีบแอดไลน์มา แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ